Bitcoin กลับมายืน หกหมื่น เหรียญได้อีกครั้งในขณะที่ BNB ก็ all time high ไม่หยุด สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการวิเคราะห์กราฟ btc เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบ นะครับเดือน สี่ สองห้าหกสี่ นะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันทองของ บิตคอยและ altcoin นะครับ เพราะว่าขยันกันขึ้นมากเลยและเขียวทั้งกระดานนะครับ ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนก็ตื่นเต้นกัน แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือตัว BNB ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นมาทำ all time high แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย เดี๋ยวมุมมองคลิปนี้ผมเป็นยังไงเรามาดูกัน โดยวันนี้นะครับกราฟที่ผมมาพูดนะก็จะมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน ก็ได้แก่ btc นะครับ ETH BNB DOT ADA แล้วก็ C O นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยผมอัปเดต หก ตัวนี้เป็นยังไงนะสำหรับราคาตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่องของเรามีระบบ Membership แล้วนะครับ ล่าสุดผมได้มีการปรับปรุงระบบ Membership ไปใหม่ที่หายไปหลายวันเนี่ยแหละครับ ก็ไปนั่งคิดอะไรมานะครับ แล้วก็ปรับปรุงไป ก็ยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างบนเลยนะครับ หรือจะกดที่ปุ่มจอยด้านล่างก็ได้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ยังไงไปรับชมกันดีกว่า เริ่มที่ตัวแรกนะครับ btc นะครับ ถ้าเกิดจะดูจากกราฟ Day เนี่ยก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้ราคานะครับเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่ ไม่มีการหลุดนะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เลยนะครับ เส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จัก อี เอ็ม เอ ว่าเห็นถามกันมาแล้วช่วงนี้ สามารถไปดูคลิปข้างบนของผมได้นะครับ มีสอนเรื่อง อี เอ็ม เอ ไว้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่หลุด ซึ่งบอกอะไรเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงมาก จากนั้นเนี่ยเมื่อเราย่อไปที่ สี่ ชั่วโมงนะครับอ่าเราจะเห็นว่า โอเค กราฟเนี่ยมันมีการวิ่งนะครับอยู่ในกรอบนะ อย่างที่ผมเคยได้บอกว่ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี่ยอืม เนาะในคลิปก่อนๆผมก็พูดนะครับ <coughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้ปุ๊บเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้น เราก็เลยอนุมานว่าเออตรงนี้มันอาจจะทำเป็นเหมือนเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมที่เป็นปากแหลมขึ้นไปได้ไหมอ่าก็คือเราก็ตีเป็น channel นะเส้นสองเส้นบน ตี trend line ข้างบน ตี trend line ข้างล่างนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับที่จะไปประกบกันตรงนี้อ่าทีนี้เนี่ยถ้าเรามองเป็นรูปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมันก็อาจจะมองได้ว่าโอเคกราฟเนี่ยมันอาจจะวิ่งและขึ้นชนไปอย่างนี้อ่าเรามองว่าเป้าของเราเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้อ่าประมาณนี้ครับ หกหมื่นหกพัน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายหรือว่าบอกให้ซื้อให้ขายนะ อันนี้คือแผนที่คนที่เล่นตาม Technical Analysis เนี่ยเขาวิเคราะห์กันแบบนี้ แล้วจากครั้งก่อนๆที่ผมบอกว่าอะไรครับเนาะราคาเนี่ยที่เรามีการแบ่งซื้อตรงไหนบ้างนะครับ เราเนี่ยก็คือ trend line ทะลุ break trend line ตรงนี้มาอ่ะเราซื้อหนึ่งไม้ใช่ไหมครับนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้เราซื้อหนึ่งไม้ไม้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงไหนอีกตอนที่มันย่อขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันย่อผมก็บอกว่าโอเคเรารอรับที่ไหนครับเรารอรับที่ แถวนี่ครับแถว ห้าสิบ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหมเห็นป่ะลงมาพอดีเลยเห็นไหมตรงนี้ไม้ที่สองนะครับเห็นป่ะแล้วก็ตอนนี้ราคามันขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยเราก็มองได้ว่าโอเคเวลาขึ้นนะครับถ้าทำ Dow Theory มันต้องยังไงครับมันต้องขึ้นแล้วก็ยก low ใช่ไหมเนี่ยยก high ยก low แล้วก็ขึ้นอีกนะคือถ้าเราจะมองว่าเล่นเป็นขาขึ้นอ่ะดังนั้นเนี่ยเวลาเทรด setup เราเล่นนะครับเทรด setup ที่เราเล่นนะมันก็ต้องเล่นแบบไหนต้องเล่นก็คือเรา stop loss ไปตรงนี้อ่า stop loss ไปตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วยังไงครับแล้วรอที่จังหวะที่มันขึ้น แล้วย่อนะครับ แล้วก็ขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอจังหวะที่มันย่อลงมาเนี่ยจะเห็นว่ามันลงมาแถวแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย พอดีใน สี่ ชั่วโมงนะครับ มันลงมาย่อเนี่ยลงเป็นย่อเป็นแถว อี เอ็ม เอ สองร้อยดีเราเลยอนุมานได้ว่าโอเคเดี๋ยวมันลงแล้วมันต้องเด้งขึ้นนะครับแล้วเป้าเราก็อยู่บนนี้เห็นไหมก็คือเป็นการวางแผนจากภาพใหญ่ ภาพใหญ่ดูก่อนว่าขาขึ้นแข็งแรงโอเคกราฟมันยังขึ้นได้ จากนั้นลงมาภาพเล็กลงก็คือภาพ สี่ ชั่วโมงว่าโอเคเทรด setup เราเป็นแบบไหนได้บ้าง ตรงไหนที่เราจะวางแผนเข้าซื้อแต่ละจุดที่เราจะได้เปรียบบ้างใช่ไหมจะสังเกตว่าวิธีการเล่นแบบผมเนี่ยจะไม่ไล่ราคาเลยนะครับถ้ามันขึ้นคือปล่อยขึ้นไป ผมจะรอจังหวะย่ออย่างเดียวเห็นปะคือเนี่ยปุ๊บลงมาตรงเนี้ยปุ๊บลงมาวิ่งเทรด setup ปุ๊บอ่ะมีการ break channel ปุ๊บเล่นนะครับลงมาปุ๊บอ่ะตรงนี้ก็คือตรงเนี้ยบางคนอาจจะขายแต่ผมไม่ขายเพราะผมเล่นยาวใช่ไหมเพราะผมยังมองภาพใหญ่เป็นขาขึ้นแข็งแรงอยู่อ่ะพอตรงนี้มันลงมาปุ๊บอ่ะผมรอว่าเออช้อนตรงไหนได้บ้าง ก็แถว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 เนี่ยถ้าเกิดเราวัดใช่ไหมก็จะเป็นโทนโซนหกสิบเอ็ดจุดโซนห้าสิบกับ หกสิบเอ็ดจุดแปดฟิโบนัชชีฟิโบนัชชีสอนแล้วนะครับไปดูกันได้ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่รับได้ใช่ไหมพอทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขึ้นมาครับก็คือมันก็ต้องย่อถูกไหมเขาคือยก high ยก low หรือที่หลายคนเขาจะเรียกกันว่าตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น head and shoulder invert head and shoulder คืออะไรครับไหล่ข้างนี้ลงมาปุ๊บแล้วก็เกิดหัวแล้วก็เกิดนี่แล้วก็เกิดไหล่อีกข้างนึงแล้วก็ค่อยขึ้นถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่น btc นะครับแล้วก็ตอนมุมมองผมตอนนี้เทรด setup ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกสำหรับผม btc ผมไม่มาเอามาเล่นสั้นนะครับมีเล่นสั้นบ้างใน future อะไรเงี้ยเพื่อจับจังหวะอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวผมเองอ่ะ btc เนี่ยผมเก็บยาวนะครับผมมีแต่ทยอยซื้อไม้ตรงเนี้ยไม้ตรงเนี้ยคือผมซื้อเก็บหมดนะครับแต่ผมต้องบอกว่าผมซื้อมานานแล้วผมซื้อมาตั้งแต่ สามพัน เหรียญแล้วนะครับก็คือซื้อเก็บอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เคยขายเลยนะครับมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้คือมันแล้วแต่มุมมองของคนอย่างผมว่าผมผมเชื่อมั่นใน btc ประมาณนั้นผมก็จะมีวิธีการเล่นของผม ซึ่งไม่ได้แนะนำใครนะครับ btc ประมาณนี้นะครับต่อมา ETH นะครับ ETH เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับก็แอบทำ new high รีบๆแอบทำ new high เงียบๆไปแล้วนะครับเนาะหลังจากที่มีการเบรกกรอบที่เราคุยกันเห็นปะเนี่ยก็คือเบรกกรอบที่เป็นแบบเหมือนกรอบสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบรกขึ้นไปปุ๊บ breakout ขึ้นไปปุ๊บเออขึ้นไปต่อนะครับแล้ววันนี้นะครับวันนี้ก็ได้ทำการ new high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ new high เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้ทะลุในโซนไหนเอ่ยเนี่ยก็คือของเดิมเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตอนนี้ทะลุ new high ไปแล้วทะลุ new high นี่ก็ต้องลุ้นให้มันยืนให้ได้ครับยืนให้ได้ สมมุติว่าถ้าเกิดมันจะลุ้นไปต่อนะเนี่ยพอทะลุ new high เนี่ยก็ต้องลุ้นยืนให้ได้ แต่ถ้าเราสังเกตอะไรอย่างนะดู อาร์ เอส ไอ สิ อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ยังมี room ให้วิ่งอยู่นะครับ อย่างเงี้ยก็คืออาจจะมองได้ว่าโอเค ตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เพิ่งขึ้นก็ได้นะครับ และอย่างที่ผมเคยบอกว่าอะไร เวลาที่กราฟอ่ะมันมีการเบรกอย่างเงี้ยเบรกขึ้นไปใช่ไหมครับปุ๊บ มันจะชอบย่ออยู่แล้วนะครับ มันจะชอบย่ออยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่ากราฟแบบมันมันจะต้องมันจะต้องลงมา retest แถวแถวแนวต้านเดิม ซึ่งแนวต้านเดิมมันมีตรงไหนครับเนี่ย ตรงยอดเก่ามันตรงนี้นะครับสองจุดเนี่ยเนี่ยก็เป็นแนวต้านเดิม หรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดมันยืดเยื้อหรือลงมาแรงเนี่ย มันก็ชอบจะลงมาแถวเส้นเส้นสีแดงเนี่ยครับที่เป็นแบบเส้นเส้นตัวสามเหลี่ยมข้างบนอย่างเงี้ย มันก็ลงมา test ได้ แต่อันเนี้ยมันคือมันลงมา test ที่แนวต้านเดิมข้างบนคือยอด สอง ยอดนี้นะครับ แล้วก็เกิดอะไรครับ เนี่ยเกิด reaction ใช่ไหมเนี่ยเกิดการปฏิเสธราคา สอง แท่งเนี่ยดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ขึ้นมาทำ new high นะครับ อันนี้อันนี้จะเล่น อันเนี้ยก็คือต้องดูกันต่อไปว่ามันจะสามารถที่จะพุ่งขึ้นได้ไหมนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ ETH เนี่ยมีการเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดู Whale Alert เนี่ยก็คือจะเห็นว่าคนเก็บ ETH อย่างเดียวเลยใช่ไหมจะเห็นเลยว่ายอดช่วงนี้ครับ ETH มีแต่โอนเข้าไปเก็บที่ Unknown Wallet อ่ะ คือเป็นกระเป๋าส่วนตัวครับ เยอะมาก เดี๋ยวไว้ใครที่ยังงงเรื่อง Whale Alert นะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาถามบอกนะครับว่าอยากให้ผมสอนไหม เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่า Whale Alert เนี่ยมันดูยังไง กระเป๋าอะไรเข้ากระเป๋าอะไรเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมมาสอนให้ฟังนะครับ โอเค ETH ประมาณนี้ก็ไม่ได้บอกว่ายังไงนะครับ แต่มองแค่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังเพิ่งเริ่มในการที่breakout ออกมาแล้วอาจจะขึ้นได้ต่อหรือเปล่า เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยังไม่ได้มีการ overbought หรือการซื้อที่เยอะเกินไปเลยนะครับ ประมาณนั้น ต่อมา BNB BNB ต้องบอกว่าตัวนี้คือ top performance มาก ๆ นะครับ ก็ที่เราคุยกัน อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะย้อนอีกกี่รอบนะครับ ก็คือ แต่ว่าก็ยังมีคนถามเรื่อยๆ ผมขอย้อนแล้วกัน คือผมมอง wave นี้เป็นยังไง มีคนถามนะครับว่าถ้าภาพใหญ่ๆก่อน เอาภาพใหญ่ๆก่อน อ่ะ มีน้องถามผมว่าภาพใหญ่ๆเนี่ย พี่แชมป์มองตรงนี้มันเป็น หนึ่ง ขึ้นสอง เอ้ยหนึ่งลง สอง แล้วเตรียมขึ้น สาม ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้นะครับ นะ เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ เนี่ย ก็คือเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้ ตรงนี้เราวัดจากต่ำสุดมาเลย ขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้ลงสองใช่ไหมนี่ เนี่ย บอกว่าถึงตรงนี้ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าเอาจริง ๆ ก็เป็นไปได้คือขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย เลยนะครับ เพราะตรงนี้FOMO มากๆ แต่ถามความเห็นส่วนตัวผม คือหลังจากนี้มันขึ้นมาเยอะแล้ว ในเบื้องต้นในระยะสั้นมันอาจจะต้องมีย่อบ้างนะครับ ในเชิงของเทคนิคนะ มันอาจจะต้องมีย่อบ้าง คือตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ที่มันขึ้นขึ้นตรงนี้ มันอาจจะเป็นคลื่นหนึ่งนะครับ นี่เนาะ เป็นคลื่นหนึ่ง เดี๋ยวผมขอนี่ มันอาจจะเป็นคลื่นหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปทำ high ก่อนใช่ไหมไปทำตรงนี้ เพื่อย่อลง สอง แล้วเตรียมขึ้น สาม สี่ ห้า ขึ้นมาเพื่อเป็น สาม เต็มก้อนแล้วถึงตรงนี้ก็ได้อ่ะเคสนี้เป็นไปได้ถูกปะเคสนี้เป็นไปได้ แต่ต้องถามว่าแล้วมันจะมีอีกเคสหนึ่งไหมก็คือเคสที่ทั้งก้อนนี้ครับ ทั้งก้อนนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง ขึ้น สาม สี่ แล้ว ห้า แล้วก็จบแล้วก็ลงอะไรครับ ลง A B C อย่างนี้ เนี่ยอันนี้เคสอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยค่อยขึ้นต่อนะครับค่อยขึ้นต่อไปเกิดเป็นเป็นวัฏจักรใหม่นะครับอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็เคสอย่างเงี้ยผมมองว่ามันมองได้ค่อนข้างจะหลายแบบแต่สำหรับผมอะที่ถ้าเอาคอยผมจะบอกไว้เลยว่าผมเล่นเก็งกำไรอย่างเดียวเอาคอยผมไม่เก็บผมเก็บแค่ตัวเดียวคือ btc ใช่ไหมคือเป้าหมายผมชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมผมย่อลงไปดูก่อน ผมย่อลงไปดูก่อนว่าถ้าผมจะเล่นสั้นๆใน BNB เนี่ยผมเล่นยังไงคือสั้นผมเนี่ยบางคนอาจจะมองไม่สั้นนะว่าผมถือมาแบบ เอาจริงคือจุดที่ผมซื้อ BNB เนี่ยผมผมซื้อมานานมากแล้วจุดที่ผมซื้อ BNB คือตรงนี้ครับเนี่ยประมาณอ่าแถวๆนี้เออประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับประมาณสองร้อยยี่สิบ ก็คือช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นถ้าใครจำกันได้เนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น triangle ใช่ไหมครับผมมองว่าตรงนี้เป็น triangle คืออย่างนี้นี่ นี่นะครับ triangle เราวัดยังไงครับก็จะเป็นอะไรนะเป็น อ่าขึ้นปุ๊บ A B C D E นะครับนี่เนาะ triangle แล้วเวลาเราหาเป้า triangle เราหายังไงครับตอนที่ตรงฝั่งนี้ยังไม่เกิดนะเราหาเป้ายังไงเราก็ดูอย่างนี้ครับเอา Fibo ใช่ไหมกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของขา A ทั้งก้อนทั้งตรงเนี้ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขา A จากนั้นยกขา A ไปไว้ขา E นะครับนี่เนาะฐานขา E คือตรงนี้จากนั้นเนี่ยขึ้นไปเนี่ยเป้าหมายเรามันจะต้องอยู่ประมาณนี้ครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องถึงเนี่ยประมาณสามร้อยเจ็ดสิบซึ่งก็ถึงแบบสบายๆเลยใช่ไหมแต่ทีนี้ ถ้าเกิดเรามี detail ของกราฟที่มันมากขึ้นอันนี้คือเป้าแบบเรายังไม่เห็น สองอันนี้นะเรายังไม่เห็นช่วงช่วงโซนนี้นะเราเห็นแค่สมมติว่าเราเห็นแค่สามเหลี่ยมนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยครับเราจะวัดได้ว่าเออเป้าเราอยู่ประมาณนี้ตามตามทฤษฎีสามเหลี่ยม แต่นะครับถ้าเกิดมันเกิดรายละเอียดขึ้นมาตรงนี้ก็คือขึ้นตรงนี้ลงนี้มันมองว่าอะไรมันมองว่าตรงนี้เนี่ยเรามองเป็นวัฏจักรอย่างนี้ได้ไหมคือตรงนี้ครับขึ้นหนึ่งนะครับลงสองเพื่อจะไปสาม สี่ ห้าอ่าอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมคำตอบคือก็ได้นะครับแล้วเราวัดยังไงล่ะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเป็นขึ้นหนึ่งลงสองนะครับขึ้นหนึ่งลงสองเราต้องวัด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างน้อยนะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือใช้ x template x Fibo extension นะครับวัดปุ๊บ จากตรงเนี้ยขา E เนี่ยก็คือเป็นฐานของขาหนึ่งขึ้นมาที่ยอดนะครับแล้วก็ลงมาที่ฐานสองนะครับตรงนี้ นี่มันก็จะมีเป้าสองเป้าที่เราต้องดู คือเป้าแรกเราถึงไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหมคือขึ้นสามต้องเป็นอะไรที่ extension ใช่ไหมครับทีนี้ในตลาดที่มันโฟโม่มากเป้าแรกเราถึงแล้ว เป้าที่สองนะครับ ส สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเป๊ะนะครับแล้วมีการย่อ แล้วกำลังลุ้นว่าจะสามารถดันขึ้นไปได้ไหมถ้าขึ้นไปได้ก็จะมีอีกสองเป้าข้างบน สองเป้าข้างบนคือตรงนี้ครับประมาณห้าร้อยแปดสิบห้ากับหกร้อยสี่สิบ หกร้อยห้าสิบแล้วกันอ่ะ อันนี้จะเป็นเป้าของคลื่นสามตอนนี้ ยังไม่ได้ย่อสี่นะอันนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าหลุดขึ้นไปได้นะครับยังไม่ย่อยกเว้นมันมีการ correction ลงมาเป็นเพื่อทำสี่ก่อนอะไรเงี้ยอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดข้างในกันแต่ตอนนี้ถามว่าจบสามตรงนี้ได้ไหมก็จบได้นะครับแต่ต้องดูก่อนรายละเอียดก่อนว่าเดี๋ยวมันจะมีการย่อสี่เมื่อไหร่แต่ยัง bullish มากๆนะครับแต่ยัง bullish มากๆอันนี้ผมยังไม่ยอมมองภาพใหญ่นะเพราะภาพใหญ่ผมบอกตรงๆว่ามันเป็นได้สองกรณีอย่างที่บอกนะครับแต่เราลงมาดูใน detail ภาพเล็กกับภาพเล็กมันยัง bullish อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราค่อยค่อยๆตามมันไปสำหรับตัวนี้ที่เล่นเก็งกำไรนะ BNB นะแล้วก็ BNB เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันมันตอบสนองต่อข่าวที่มีการ burn เหรียญใช่ไหม burn เหรียญทำไมถึงราคาขึ้นทำไมถึงเป็นปัจจัยบวกเดิน burn เหรียญทุกครั้งเนี่ยคือการเผาเหรียญทิ้งทุกครั้งเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องราคาขึ้นทุกครั้งนะแต่ว่าด้วยครั้งนี้คือผมมองว่าด้วยปัจจัยของ บี เอส ซี นะครับที่ตัว Binance Smart Chain ที่มันโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับด้วยปัจจัยของคนที่มองว่า Ether ค่าธรรมเนียมแพงมากแล้วย้ายมาที่ BNB กันย้ายมาที่ Binance Smart Chain กันเยอะคนมันก็เลยต้องซื้อ BNB ใช่ไหมประกอบกับพวก Launch Pool ต่างๆที่มันมีเหรียญออกมาให้เราฟาร์มแล้วทำเงินได้ตลอดเวลาคือมันเป็นเหรียญที่ถือแล้วได้เงินอะมองตรงเลยนะ BNB เนี่ยคือถือยังไงคุณก็ได้เงินคุณเอาไปทำฟาร์มได้คุณเอาไปอะไรได้คนเลยโฮกันเยอะนะครับในการทำ stake ต่างๆดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันไม่แปลกแล้วครับที่ BNB มันจะขึ้นมาได้ขนาดนี้อันเนี้ยมันเป็นเป้าที่เรา ที่ผมกับคนในกลุ่มก็คือมองมองกันอยู่แล้วว่าห้าร้อยอ่ะมันน่าจะถึงแน่ๆคือเราพูดมาถ้าถ้าใครอยู่ในกลุ่มจะเห็นว่าผมบอกว่าห้าร้อยตลอดแต่ว่าผมก็ต้องมีอะไรมาอ้างอิงนึงไงไม่ใช่ว่าผมพูดว่าบอกว่าเออมันจะไปห้าร้อย หกร้อย พันหนึ่งแต่เนี่ยผมผมก็ดูตามกราฟเอาทฤษฎีมาจับนะครับว่าทฤษฎีเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกรูปแบบแต่เพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าบริบทตลาดตอนไหนที่มันสอดคล้องกับทฤษฎีของเราแล้วเราหยิบอันนั้นมาใช้ในการอ้างอิงนะครับโอเค BNB อันนี้ผมยังมอง bullish อยู่แต่มีการย่อระยะสั้นได้ไม่แปลกนะครับต่อมา Polkadot Polkadot นะครับต้องบอกว่าครั้งที่แล้วที่เราคุยกันก็คือมันมี channel ของการวิ่ง sideway ใช่ไหม sideway channel ฝั่งแรกเอาไม่อยู่ใช่ไหมหลุดลงมาหลุดลงมาฝั่งที่สองเอาอยู่นะครับทีนี้ตอนนี้นะครับกราฟวิ่งเบรกขึ้นมาแล้วนะครับจากที่คุยกันที่แล้วนะกราฟวิ่งเบรกขึ้นมาแล้วเอาไงต่อที่ผมเคยบอกว่าอะไรเวลาที่มันวิ่งเบรกขึ้นมามันต้องใช้กำลังในการตรงเนี้ยมันต้องใช้กำลังในการแบบเพื่อจะทะลุแนวที่มีคนขายเยอะๆออกมาพอมันทะลุได้ปุ๊บมันจะวิ่งดีดขึ้นไปแต่ยังไงก็แล้วแต่พอมันดีดขึ้นไปแล้ว การ revisit หรือการลงกลับมา retest เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นนะครับคือกลับมาเยี่ยมแถวๆบริเวณที่เป็นแนวรับเดิมนะครับนี่ไงก็ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลุ้นขึ้นต่อไหมเห็นปะคือลงมาพักให้เราเห็นแล้ว ลงมาพักให้เราเห็นแล้ว ลุ้นขึ้นต่อไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ก็ก็มีมีไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้ไปลองวิเคราะห์กันเอง ผมจะไม่ได้บอกนะครับว่ามันจะต้องเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ถ้าตามทฤษฎีแล้วก็คือขึ้นนะครับ ยก low ใหม่นะครับ คือไม่ทำ low ต่ำเดิม low low ต่ำเดิมคือตรงนี้ถูกไหมอันนี้คือ low ใหม่เลย low ใหม่ที่สูงขึ้นอ่ะจะเป็นยังไงต่อ ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าตรงนี้อ่ะ ผมว่าผมจะไม่ดูกราฟก่อนหน้าเลย แต่ผมดูระยะสั้นว่าวัฏจักรมันเริ่มที่ตรงนี้อ่ะสมมติ ไม่ดูก่อนหน้าเลย ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นหนึ่งได้ไหมอ่า ขึ้นหนึ่งได้ไหม ปึ๊บหนึ่งแล้วตรงเนี้ยลงสองได้ไหมแล้วไปสามได้ไหมอ่ะอืม ปึ๊บ Fibo นะ วัด โอเค นี่นะ Fibo วัด เนี่ยมันลงประมาณแถวแถวเกือบเกือบห้าสิบมีน้องหลายคนถามผมว่าอ่าพี่พี่แชมป์สอนนะครับ Fibo ว่ามันจะต้องลงมาแถว ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยมันต้องลงมาทุกครั้งไหมคำตอบคือไม่นะครับ จริง ๆ ตามกฎมันเนี่ย ตามกฎดีกรีเนี่ย มันขอแค่ต่ำกว่า มันขอแค่ต่ำกว่า สามสิบสามจุดสามสาม พอแล้ว แต่ส่วนใหญ่แล้วอะที่ผมชอบให้ลงมาย่อแถวห้าสิบกับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะอะไร เพราะว่ามัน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 เกิดได้บ่อยกว่า แต่ในช่วงที่มันโฟล์มากแน่นอนอาจจะลงไม่ถึง ทีนี้มันต้องไปดูประเภทของ คลื่นว่ามันเป็นอย่างเงี้ยกรณีเนี้ยมันเป็นแฟลตใช่ไหมแต่มันเป็นแฟลตแบบไหนล่ะ มีแฟลตกี่แบบ ซึ่ง detail มันเยอะแล้วก็จริงๆอะผมต้องขอโทษจริงๆคนที่รอเรื่อง Elliott อยู่ เพราะว่า ผมไม่มีเวลาสอนจริงสไลด์อะมันทำนานมากนะ ผมเพิ่งทำสไลด์เสร็จเมื่อวาน เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยสอนแล้ว จะเริ่มทยอยสอนและสไลด์ของเรื่องแฟลตนะครับ เลื่อนมาสองอาทิตย์แล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวุ่นวายจริงๆต้องขอโทษทีนะครับ ทีเนี้ยโอเค ลงมาปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะเราก็รู้แล้วว่าโอเคเรามันมันลงมา retest เนี่ยก็คือจุดไหนครับ จุดที่มันเป็นเนี่ยแนวรับเดิมเนี่ยที่ผมขีดไว้ในครั้งที่แล้วยังไม่ได้ออกเนี่ยลงมาเห็นไหมลงมาแหย่ปุ๊บเด้งขึ้นคืน เราก็มองว่าโอเค ถ้าตรงนี้ขึ้นหนึ่งลงสองอ่ะเราต้องหาเป้าสามใช่ไหมเป้าสามไปไหนครับ tension ตีจากฐานนี้มาถึงฐานนี้นะตีจากฐานมาถึงยอดปุ๊บลงมานี่นะครับ ตรงมาที่ปลายอ่ะแล้วก็ขึ้นมานี่ ผมก็มองว่าอ่ะ DOT แถวๆนี้ไหมเออแถวๆนี้ไหมเห็นปะเนี่ยก็มันจะมี upside ที่ยังไปได้อยู่ ดังนั้นก็ก็ลองกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีมุมมองที่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทำถ้าสมมติว่ามันขึ้นแล้วมันไปต่อได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันโอเคแหละบวกไม่ไปละปุ๊บปุ๊บขึ้นสักพักหนึ่งขึ้นหลอกปุ๊บอ่ะลงพืดลงมาอย่างนี้เลย อันนี้คือจบ turn ของมันก็ต้องไปหาส่งเล่นกันต่อในอนาคตนะครับ ต่อมา ADA ADA ต้องบอกว่าทุกคนแซวไปหมดแล้วนะครับว่ามันคือ real stable coin อะ คือเอาง่ายๆว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าตอนนี้คิดจะโอนโอนเงินนะใช่ไหมครับ ที่จะโอนเงินไปต่าง exchange อย่างเงี้ยใช้ ADA โอนดีกว่าครับ ค่าธรรมเนียมค่า fee ถูกด้วย แล้วก็ราคานิ่งด้วยนะครับ ก็โอเค ทีเนี้ย ADA ต้องบอกว่าเอาจริงๆผมชอบอะไรแบบนี้นะสำหรับสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมชอบกราฟที่ยังไม่วิ่ง เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่เข้าไปเล่นซิ่งแบบใน day trade อะนึกออกปะผมไม่ได้เป็นคนจับจังหวะไปเล่นแบบอุ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้นซื้อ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 อะไรเงี้ยผมผมไม่ มันมีคนที่เล่นอย่างนั้นได้ แล้วคนที่ทำเงินได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามือใหม่หลายๆคนก็ควรระวังไว้นิดนึงนะครับ มันมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วอีกแล้วเวลาที่คุณเข้าไปซิ่งในจังหวะขึ้นแบบนั้นอะ เวลากราฟมันดิ่งอัดหน้าเนี่ยมันมันมันทำอะไรไม่ถูกบางทีก็ไปขายขาดทุนอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือขาดทุนกันไป ทีนี้เนี่ย ADA ตอนนี้เป็นยังไง ผมมองว่ากราฟเนี่ยมันมีการวิ่งบีบเข้ามาเรื่อยๆนะ อย่างที่ผมบอกอะถ้าเราจะมองมันเป็น สามเหลี่ยมได้ไหมคำตอบผมมองก็มองว่ามองได้นะ แต่ว่าก็เนี่ยมันก็วิ่งแบบเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้ไหมเอ่ย เป็นอย่างนี้แบบอืมปึ๊บ A B C อ่า D แล้วลงมา E ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าไม่เล่นเป็นแบบสามเหลี่ยมฐานตรงไหนที่แข็งแรงเขาฐานตรงนี้ถูกไหมเนี่ยเส้นเนี่ยเนี่ยปะเส้นนี้เนี่ยไม่ไม่ลงต่ำเลยปะลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บชนชนชนรับอยู่หมดเห็นปะคือตรงนี้เนี่ยเรามองแบบนี้ได้ไหมแล้วตรงนี้กำลังจะขึ้นไหม อ่ะเพราะว่าแน่นอนอ่ะบริบทของการ sideway แบบนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟัง มันเป็นบริบทของการเก็บของนะครับเป็นบริบทของการเก็บของที่เวลามันระเบิดมันจะระเบิดแรงมากนะครับดังนั้นเนี่ยโอเค ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่โอเคผมชอบแหละสำหรับส่วนตัวแล้วผมก็โอเค มองไว้อยู่ใน watch list watch list ของผมนะครับดังนั้น ADA ก็ประมาณนี้นะครับ เราลองวางกลยุทธ์กันดูนะครับ ก็ลองไปจับจังหวะกันดู ส่วนต่อมาโครโครตัวนี้ก็หลายคนก็ต้องบอกว่าเศร้ากับมันนะครับ เพราะว่าราคาไม่ไปไหนสักทีนะครับ แล้วก็ เพราะว่าราคาไม่ไปไหนสักทีนะครับ แล้วก็มีการทิ้งดิ่งลงมาด้วย แต่ตอนนี้ก็กลับมายืนที่เดิมได้แหละ นะครับ ทีนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าอย่างนี้ โคในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมครับโซน ห้าสิบหกสิบจุดแปด เป็นโซนที่มันลงมาแล้วผมซื้อเพิ่มนะครับ ในส่วนตัวนะเนี่ยผมคือผมพูดอดีตเนาะไม่น่าไม่น่าเป็นอะไรนะครับ ผมพูดอดีต คือมันลงมาแล้วส่วนตัวน่าซื้อเพิ่ม ทีนี้เนี่ยกราฟเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรวันที่ btc มันเทหนักใช่ปะเนี่ยทั้งทที่โคถ้าใครเห็นนะคนโอนไป stake เยอะมาก แล้วมีคนเก็บเข้ากระเป๋า wallet เยอะมากใน Whale Alert นะครับ แต่ว่าก็ยังราคาไม่ไปไหน แล้วสุดท้ายก็คือเทลงมา เทลงมาเนี่ยถ้าเราตี Fibo อะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันลงมาอยู่ติดอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเอ้ย เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับนี่เนาะเกิดลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วเกิดอะไร เกิด reaction ตรงนี้ จุดที่น่าซื้อถูกปะมันคือจุดที่ซื้อได้เนี่ยบ้าลงเลยแต่มันต้องคนเร็วหน่อยคนเฝ้า ซึ่งก็ไม่ใช่ผมอีก <laughs> ผมไม่ได้เฝ้านะครับ ทีนี้โอเคกราฟขึ้นมายืนที่เดิมแล้วเราลุ้น เพราะตอนนี้มัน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 ขึ้นมาในกรอบแนวแต่แนวแนวต้านเดิมของมันได้นะ คือตรงเนี้ยแนวรับเดิมของมันเนี่ยเวลาที่มันลงหลุดไปแล้วมันจะกลายเป็นแนวต้านใช่ไหมทีเนี้ยมันมันขึ้นมาชิวๆได้แล้วนะครับ เราก็มองว่าโอเค ก็ลองดูว่ามันจะไปได้ถึงไหน ก็ช่วงนี้มันก็มีการ burn เหรียญเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์หลายๆอย่าง คนก็ต้องเอาเงิน คนก็ต้องเอา CRO ไป stake อยู่แล้วหนึ่ง ตัวผมเองยังไม่ได้ต้องยอมรับตรงๆว่ายังไม่ได้ฮาวต้องยังไม่ได้ stake ตัว CRO นะ เพราะว่าผมไม่ชอบการที่เหรียญต้องไปล็อกอยู่ ก็คือเวลาที่เราจะถอนใช่ไหม CRO เนี่ยถ้าผู้เจ้าที่ผมไปอ่านมาคือ เวลาที่เราจะถอนนะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่ล็อกใช่ไหมครับ ก็คือเหรียญเราเอาไป stake ได้ปกติ แต่พอที่เราเวลาที่เราจะถอนน่ะ คือมันจะล็อกเราอะหลังวันที่เรากดถอนอีก ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็คือมีน้องคนในกลุ่มก็ confirm มาหลายคนแล้วว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยอยากเอาเหรียญตัวเองไปติด เพราะว่า CRO ผมไม่ได้กะถือนานอย่างแล้วอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าผมเล่นเก็งกำไรใน CRO นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้อยากเอาเหรียญไปถือนานแล้วผมแล้ว stake เท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะครับ ดังนั้นผมก็เลยโอเคไม่เอาเข้าแล้วกัน แล้วผมก็รออย่างเดียว แต่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ต้องมาดูกันว่า CRO จะขึ้นได้ถึงไหน ผมก็อย่างน้อยก็คือถ้าภาพใหญ่ก็คือเป้าเดิมใช่ไหม ก็บอกบอกไปแล้วว่าผมมองว่าตรงนี้คือขึ้นหนึ่งลงสองใช่ไหมครับ เนี่ยขึ้นหนึ่ง ลงสองนะครับ ก็เป้าผมก็อยู่แถวนี้นะครับนี่เนาะ เนี่ยเนาะ ศูนย์จุดสามสามสองสาม นะครับ แล้วก็อีกเป้าหนึ่งถ้าเกิดมัน FOMO มากๆ เพราะเวลาเหรียญพวกนี้เวลาที่มันไม่ไปไหนแล้วมันสะสมของอย่างเงี้ย มันมักจะ FOMO พุ่งแรงอ่ะ อีกเป้าหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมก็มองเป้านี้เป็นหลักนะครับ แล้วถึงถึง target ปุ๊บผมก็อาจจะ cut ทิ้งไปนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีความเห็นอะไรหรืออยากจะถามอะไรเนี่ย ก็ผมไม่ขอพูดเรื่องว่าซื้อขายอะไรยังไงแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ขอเดาเรื่องราคาจุดซื้อจุดขายแล้วกัน เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถามเรื่องของเทคนิคถามเรื่องของการจับจังหวะเรื่องของความรู้เนี่ย ผมยินดีตอบเต็มที่เลย ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมระบบ Membership นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ